ร้อน ร้อนมากๆ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศที่ในครัวค่ะทุกคนยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดหยังบ่ติ <laughs> ทุกคนเบิ่งสี <laughs> สีม่วงสวยบ่ค่ะ ดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดข้าวต้มผัดค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็ คิดอยาก ข้าวต้มผัด ที่ผัดใส่เนี่ยใส่น้ำดอกอัญชันเนี่ย มันสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะก่อนหน้านี้ยายเพ็ญเคยเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดใส่ใบเตยนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเนี่ยเลยเปลี่ยนเบิ่งค่ะทุกคนดอกอัญชันมันเยอะมากตอนนี้ฝนตกใส่เนาะมันงามค่ะอู้ออกดอกหลายแห้ง นะกล้วยเนาะค่ะเนาะ ถั่วดินค่ะ นี่เป็นน่ะสิลงมือห่อเลย ใบตองอยู่ไกลจัง คิดอยากเนาะค่ะเนาะ ล่าสุดยายเพ็ญเฮ็ดกระโดนเติบแล้วได้นี่ ใบตองบ่งามเลย สวยหมด สวยมากๆ ตัดออกเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้สีสวย สีสวยคักเลย ใส่กล้วยลงไป ใส่ถั่วลงไป มาทักมาทายด้วยค่ะเด้อ ร้อนมากเลยมื้อนี้ แดดก็บ่มีดอก หลายมื้อเลยเด้นี่ แดดบ่มี แต่ว่าร้อนคักร้อนแน่ เอาแบบง่ายๆเลย <laughs> ห่อกระต้มผัดยายเพ็ญนี่ <laughs> บนเห็นสวยงามเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าข้างมาเต็กไอ้ข้างในมันแสบเนาะค่ะเนาะ <laughs> นะ ไม่เน้นสวยงาม <laughs> สีสวยจังเลย ครั้งแรกเลยเด้อนี่ ที่เฮ็ดกระต้มผัด ผัดข้าวเนี่ย ใส่ดอกอัญชันเนาะเป็นครั้งแรกเลย บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย มันโลนทิ้งไหมมันหลาย ยายเพ็ญเอามาหุงข้าวก็แล้วเนาะค่ะเนาะแม่ยายเพ็ญก็เก็บไปหุงคือกัน มันออกดอกซุมื้อ ออกซุมื้อเลย ต้มผัดยายเพ็ญนี่ประกวดนำเขาบ่ได้ดอก <laughs> การประกวดนี่ก็คือตกอันดับนั่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ติดอันดับนำเขาดอก ว่าฝีมือไม่ดี อร่อย หอมคุณที่มาซิม เธอใส่น้ำตาลเยอะไปว่าสันว่าจะเป็นว่าบริใส่หลาย ใส่ซ้ำเก่า แล้วว่าหวานว่าสัน จะเบิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสิซิมให้ยายเพ็ญว่า หนึ่งเรียบร้อยแล้วนี่ บอกมาห่อซอยไม่เอาว่าสันว่าเธอห่อกันโลฮ้อนว่าสันฮ้อนอีหลีเด้อค่ะทุกคนค่ะ ฮ้อน ทางมาทายเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศที่อื่นไปจะเลยเนาะค่ะ บ้านยายเพ็ญนี่ก็นี่ล่ะ ไม่มีฝน ฝนทิ้งช่วงอีกแล้ว ลืมมาล่ำเลย กะไว้ กินจักสองชิ้นอิ่มเนาะค่ะเนาะ <laughs> ใส่ถุงลงไปเยอะๆ ถั่วดิบนี่คือยายเพ็ญน่ะ มาแล้วยายเพ็ญก็ต้มเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะทักทาย ครั้งแรกข้าวต้มผัดดอกอัญชัน เป็นจังได แต่ว่าผัดนี่เนี่ยยายเพ็ญก็ใส่ใบเตยพี่น้องค่ะ ตอนที่หนึ่งเนาะยายเพ็ญก็สิใส่ใบเตยลงไปในน้ำหม้อที่เขานึ่งอยู่ค่ะ อยากมันหอมเนาะ มันเป็นกล้วยที่ กล้วยบ่เละไหมค่ะทุกคนค่ะ กล้วยห่อข้าวต้มผัดมื้อนี้ เมื่อกี้ เพิ่นว่าขายเห็ดให้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญได้เห็ดอีกแล้ว ทุกคน ถุงใหญ่บ่ค่ะ ถุงมาเริ่มเลยได้เห็ดอีกแล้ว ยายเพ็ญกะว่าสิลวกเนาะล้างแล้วก็ลวก อัดแข็งไว้ไหมค่ะเอาไว้ หาเทียเวลาที่คิดอยากยามมันบ่มีเนาะค่ะเนาะ สั่งเพิ่นอีกอยู่200 บาทได้ค่ะนี่200 บาทค่ะ คันเพิ่นได้มาอีกก็สิเอาอีกเนาะค่ะเนาะอัดไว้อัดแข็งไว้ เอาไว้ เวลาที่เฮา อยากเนาะค่ะเนาะ ใบตอง หอมกะทิตลอดเวลาเลย บรรยากาศค่ำแล้วเด้นี่ เสียงนกค่ะทุกคนค่ะ นกดังดังนี่ขนาดได้เป็นนางอยู่ครัวเนาะค่ะเนาะ เสียงนกยังแหลกเข้ามาอยู่ มื้ออื่นเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นวันพระนั่นแหละค่ะ ก็เลยไปตลาดกับคุณทิมนะคะ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำคุณทิมนำแล้วก็ไปกินข้าวข้างนอกนำค่ะ อาหารเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ทั้งเช้าทั้งเที่ยงนั่นล่ะ <laughs> ใบตองไม่สวยเลย นี่เป็นว่าสิเฮ็ดน้อยๆเด้อค่ะ สิบ่เฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะ ผัดมาแล้วมันก็หลายคือเก่า เต็มถาดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ไปบ่นี่ ใบตองมันสั้น เอฟซีอย่าหัวเราะเด้อค่ะเด้อ <laughs> จะเป็นห่อบ่งาม <laughs> ห่อบ่งามเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าคุณทิมโทรคุยกับย่า จะได้อีกบ่นี่ ฮู้แต่ว่าเมื่อวานก็คุย ก็บ่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จั่งได้อีก ยายเพ็ญบ่ได้ถามเลย ตื่นแต่เช้าทุกมื้อทุกมื้อล่ะ คุณทิม ฟ้าวโทรหาแม่ เพราะว่าเช้าเฮา ค่ำเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ค่ำเฮานี่ เช้าเพิ่นเด้นี่ เวลานี้มันสวนทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ บ่สวยดอกค่ะ เอาพ่อไปวัดไปว่าเนาะค่ะ <laughs> มื้อเช้าเราก็ตัดหญ้าอีกแล้ว มื้อวานก็ตัดหญ้าไปให้แม่เฒ่า มื้อนี้ก็ตัดหญ้าไปให้แม่เฒ่า ห้าม สั่งห้ามแม่เฒ่าเลยเด้ มื้อวานนี่ก็ให้กัน ลูกเขยตัดหญ้าไปให้แล้ว ทีนี้แม่เฒ่านั่นมาเกี่ยวมือแหมค่ะทุกคนค่ะ มาเกี่ยว ลูกเขยนั่นว่า บอกแม่เฒ่าตั้งแต่อยู่บ้านแล้วว่าห้ามมา เราสิเกี่ยวไปให้เอง เราว่าเนาะ เราจะตัดไหมคะทุกคน สิตัดไปให้ แม่เฒ่าหันมา <laughs> แม่เฒ่าก็ฟังภาษาบ่ฮู้เรื่องเนาะ <laughs> มาที่นี่พ่อมา ก็บอกยายเพ็ญเลยว่า เราว่าเนาะ ห้ามบ่ให้แม่เฒ่ามา สั่งห้ามบ่ให้มาเฮียน มาอยู่บ่ให้มาตัดหญ้า <laughs> ห้ามให้มาตัดหญ้าว่าซั่น เดี๋ยวจะตัดไปให้เอง บ่อยากให้แม่เฒ่าเฮ็ดนั่นล่ะทุกคนค่ะ ย้านแม่เฒ่าเมื่อยนั่นล่ะ อยากเฮ็ดให้แม่เฒ่า ตัดไปให้เอง บ่อยากให้ทำงานหนัก บอกยายเพ็ญน่ะ บอกแม่ไม่ต้องมา ห้ามมา ว่าซั่นว่า ก็ลูกเขยตัดไปให้ เราก็เลยบ่มาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ย้านลูกเขยว่าเอาบ่มา <laughs> พอดีกันบ่เนาะ เนาะ กับใบตองนี่เนาะ ข้าวนี่เนาะ หอมห่วยๆ เลย หอมกะทิ หอมกะทิ ยังฮ้อนอยู่เด้นี่ สิรอให้เย็นนี่ อู้ มันก็สิมืดค่ำยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้นึ่งง่าย โอ้ย ขาด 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 ใบตองมันแตกหลาย มันหลายกินบ่หมดดอกค่ะก็สิเอาไปให้แม่ให้น้องสาวกินนำคือเก่านั่นล่ะค่ะ บ่ว่าแต่ยายเพ็ญ เฮ็ดหยังก็ซ้ำเนาะค่ะเนาะสิเป็นเมนูกับข้าวกับน้ำหรือหยังก็ซ้ำ ก็คือ เอาไปให้แม่กินกับน้องกินนำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณทิมเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิมากินนำเฮาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็หลานสาวยายเพ็ญก็ หลานสาวยายเพ็ญเนี่ยเป็นคนที่บ่มักของหวานเนาะค่ะเนาะ บ่มักของหวาน แล้วโอ้ใบตอง ค่ะ ใบตองบ่งาม สิพอให้ยายเพ็ญบ่เนี่ย เรียกหาใบตองก่อน ไม่งามเลย พอบ่เนาะเนาะมีแต่ใบตองมัน มีแต่ใบตองแตกเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็ว่ามันบ่หวานมันพอดีเนาะค่ะเนาะคุณทิมว่าหวาน ลุกมาแล้ว นั่งเบิ่งทีวีอยู่ฝั่งนู้น ลุกมาแล้ว ปิดประตูบ้าน ยุงหลาย เสียงปิดประตูแล้ว Hello, honey.
Hello, honey.
You don't want to help me?
<clears throat> No, I'm okay, thank you.
นี่โชว์โชว์ Come on, show one.
Mm-hmm. No, too hot down here for me. I cannot help.
มันร้อนมากว่าสันว่า
Too warm. Yes.
Too hot. Not สวัสดี FC นี่ come down ชุดชุดชุด and สวัสดีออก come this way. FC not see you. Looking movie.
Yes, yes, yes.
Have fun.
Yes. What up? Hello, everyone.
Hello คุณทีม
How are you?
Not sweet. I try already.
No, sweet to me. Sweet to me.
No,
But
not sweet.
sweet,
หอม
sweet like you. Okay.
Oh yeah. <laughs> Thank you.
What? I'm not going to help. I just come taste again.
I think you help.
<laughs> It's too hot down here for me.
เห็นแล้วไปจับซอนหนึ่งว่าเราสิมาซอยยายเพี้ยนเราคนเราบ่แม่นแต่มาซิมอีกเด้ Not sweet.
It's okay. Yes, good.
Yeah. มันบ่หวานเป็นไง
All right. Right, yeah, it's too hot down here for me.
โอเค Say goodbye FC.
Hey, goodbye, everyone.
Bye bye คุณทีม
Enjoy.
Yeah, you too, go enjoy.
And I'm going to go sit with Fan. <laughs>
Yeah, enjoy your movie. อาจจะพ่อเนาะค่ะเนาะใบตองนี่ใบตองไม่งามเลยแต่คนห่อเป็นกับสิบถวดใบตองเนาะค่ะเนาะ <laughs> อู้คลิปยาวค่ะทุกคนอุ้ยยายเพ็ญลืมเบิ่งเลยป้าข้าตาห่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> ข้าตาเบาข้าตากลุ่มคลิปยาวค่ะทุกคนมาทักมาทายเลยค่ะเด้อค่ะ นี่แหละค่ะห่อข้าวต้มพับเนาะค่ะเนาะค่ะข้าวต้มพัดดอกอัญชันค่ะทุกคนค่ะเบิ่งมันสิออกมาเป็นจังไดสุกแล้วเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ